Unit 3 Protect the Environment EP5 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้ คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้ประโยคคำถามและคำตอบ ว่าผลิตภัณฑ์ไหนสามารถรีไซเคิลได้ และผลิตภัณฑ์ไหนไม่สามารถรีไซเคิลได้นะคะ Can we recycle plastic bottles? พวกเราสามารถรีไซเคิลขวดพลาสติกได้หรือไม่ Yes, we can. ใช่ พวกเราสามารถรีไซเคิลได้ ขวดพลาสติกนะคะ เราสามารถนำไปรีไซเคิลแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ซ้ำๆนะคะ เป็นการช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกได้ค่ะ Can we recycle plastic bags? พวกเราสามารถรีไซเคิลถุงพลาสติกได้หรือไม่ No, we can't. No, we can't. พวกเราไม่สามารถนำถุงพลาสติกรีไซเคิลใหม่ได้นะคะ แต่นักเรียนสามารถ reuse หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่นการนำถุงพลาสติกที่เราใช้แล้วนะคะ มาใส่ขยะ หรือนำมาประดิษฐ์ชุดรีไซเคิล หรือนำใส่สิ่งของซ้ำหลาย ๆ ครั้งก่อนที่จะทิ้งนะคะ เป็นการช่วยลดปริมาณขยะถุงพลาสติกบนโลกของเราได้ค่ะ เพราะถุงพลาสติกเนี่ยเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากมากนะคะ และจะอยู่กับโลกของเราไปอีกนาน Can we recycle foam containers? พวกเราสามารถรีไซเคิลบรรจุภัณฑ์ที่เป็นโฟมหรือกล่องโฟมได้หรือไม่ No, we can't. No, we can't. เราไม่สามารถนำบรรจุภัณฑ์ที่เป็นโฟมหรือผลิตภัณฑ์โฟมนะคะ ไปรีไซเคิลได้ค่ะ และบรรจุภัณฑ์ที่เป็นโฟมเนี่ยยังเป็นขยะที่เป็นพิษและอันตรายกับโลกของเราอีกด้วยนะคะ เพราะโฟมเนี่ยย่อยสลายยากมาก ใช้เวลานานเป็นล้านล้านปีถึงจะย่อยสลายได้หมด เพราะฉะนั้นเราควรช่วยกันนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ง่าย หรือผลิตภัณฑ์จากพืช แทนการใช้กล่องโฟมบรรจุอาหารนะคะ Can we recycle metal cans? พวกเราสามารถรีไซเคิลกระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องโลหะได้หรือไม่ Yes, we can. Yes, we can. เราสามารถรีไซเคิลกระป๋องเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ ที่ทำจากอลูมิเนียมหรือโลหะต่างๆเนี่ยนำไปรีไซเคิลใหม่ได้นะคะ มีการรณรงค์ให้นำฝากระป๋องน้ำอัดลมนะคะ ไปหลอมรวมกันทำเป็นขาเทียมให้กับผู้พิการ นี่คือการนำไปรีไซเคิลได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะของโลกด้วยค่ะ Can we recycle glass jars? Glass jars ก็คือโหลแก้วนะคะ พวกเราสามารถรีไซเคิลโหลแก้วได้หรือไม่ Yes, we can. Yes, we can. พวกเราสามารถนำขวดโหลแก้วนะคะ หรือขวดแก้วมารีไซเคิลใหม่ได้ค่ะ โดยผ่านกระบวนการหลอมใหม่ แล้วทำเป็นขวดหรือโหลกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Can we recycle plastic straws? Straws ก็คือหลอดนะคะ Plastic straws ก็คือหลอดพลาสติก พวกเราสามารถรีไซเคิลหลอดพลาสติกได้หรือไม่ No, we can't. No, we can't. พวกเราไม่สามารถนำหลอดพลาสติกกลับมารีไซเคิลใหม่ได้นะคะ เป็นสิ่งที่ใช้แล้วทิ้ง และยังเป็นการเพิ่มปริมาณพลาสติกให้กับโลกอีกด้วย เราควรช่วยกันลดการใช้หลอดพลาสติก โดยการดื่มน้ำจากแก้วหรือขวด โดยไม่ใช้หลอดพลาสติกนะคะ แต่หลอดพลาสติกที่ใช้แล้วก็สามารถนำมาประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ ที่สวยงามได้ด้วยนะคะ Can we recycle cardboard boxes? Cardboard boxes ก็คือกล่องกระดาษแข็งหรือลังกระดาษนะคะ พวกเราสามารถรีไซเคิลกล่องกระดาษแข็งได้หรือไม่ Yes, we can. Yes, we can. พวกเราสามารถรีไซเคิลกล่องกระดาษพวกนี้ได้นะคะ โดยการนำไปผลิตนำกลับมาใช้ใหม่ หรือเปลี่ยนรูปให้เป็นกระดาษอื่น ๆ หรือนำทำเป็นกระดาษทิชชู่ได้อีกด้วยค่ะ Can we recycle plastic cutlery? พวกเราสามารถรีไซเคิลช้อนส้อมพลาสติกได้หรือไม่ คำว่า cutlery ก็คือช้อนหรือส้อมหรือมีดที่เราใช้รับประทานอาหารนะคะ ช้อนส้อมพวกนี้เราไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้ค่ะ No, we can't. No, we can't. เพราะว่าผ่านกระบวนการบางอย่างมาเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลแล้วก็ผลิตนำมาใช้ใหม่ได้นะคะ เป็นขยะที่ใช้แล้วก็ทิ้งอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์พลาสติกพวกนี้นะคะ ต่อไปคุณครูจะสรุปโครงสร้างประโยคถามตอบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าจะถามว่า พวกเราสามารถรีไซเคิลผลิตภัณฑ์ไหนได้บ้าง ให้ใช้โครงสร้างประโยคว่า Can we recycle ตามด้วยผลิตภัณฑ์ ตัวอย่างเช่น Can we recycle plastic bags? พวกเราสามารถรีไซเคิลถุงพลาสติกได้หรือไม่ ถ้าได้ให้ตอบว่า Yes, we can. ถ้าไม่ได้ให้ตอบว่า No, we can't หรือ No, we cannot ซึ่งเป็นรูปเต็มนะคะคำว่า can't นี้นะคะ มีคนถามว่าออกเสียงว่าอย่างไร ถ้าออกเสียงแบบ British หรืออังกฤษให้ออกว่า can't can't แต่ถ้าออกแบบอเมริกันให้ออกว่า can't can't ไม่ว่าจะออกแบบไหนก็ถูกต้องทั้งสองอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงไหน คุณครูถนัดอเมริกัน คุณครูจึงออกว่า can't นะคะ No, we can't เป็นต้นนะคะ ต่อไปเราจะมาสรุปว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่สามารถรีไซเคิลได้นะคะ 1 ก็คือ plastic bottles ขวดพลาสติก 2. Glass jars โหลแก้ว 3. Cardboard boxes กล่องกระดาษแข็ง 4. Metal cans กระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องโลหะ ต่อไปก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะ ได้แก่ 1. Plastic bags ถุงพลาสติก Foam containers บรรจุภัณฑ์ที่เป็นโฟมหรือกล่องโฟม Plastic straws หลอดพลาสติก Plastic cutlery ช้อนส้อมพลาสติก เหล่านี้ไม่สามารถไปรีไซเคิลได้นะคะ